กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Sketcho กับผมกราฟกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Moonlight Blade กันนั่นเองนะครับ ต่อเนื่องจากคลิปวิดีโอที่แล้วเนี่ยที่ผมได้ทำการรีวิวและแนะนำระบบเบื้องต้นไปแล้วเนี่ยนะเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่าเกมเกมนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจอย่างมากเลยนะเป็นเกมแนวธีมกำลังภายในแถมภาพสวยมากๆเนาะเออก็ใครที่ยังไม่ดูคลิปที่แล้วก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้แล้วกันนะครับไปตามดูกันได้นะ ทีนี้ครับในวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำอีกหนึ่งระบบที่ผมเพิ่งทำความเข้าใจได้ไม่นานมานี้นะครับก็คือระบบอาชีพรองนั่นเองครับซึ่งอาชีพรองในเกมนี้เนี่ยมันก็มีหลากหลายกันเลยทีเดียวนะโดยวิธีการเข้าไปในอาชีพรองเนี่ยก็จะมีประมาณนี้ครับเราก็กดไปที่ตรงนี้นะเนี่ยไอ้ที่เป็นรูปเครื่องหมายกลมๆสี่อันเรียงกัน ผมไม่รู้ว่าสัญลักษณ์นี้เรียกว่าอะไรนะอ่ะกดเข้าไปแล้วเราก็กดเข้าไปที่หน้ากากครับอ่าหลังจากที่เรากดเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นเลยนะครับว่าเฮ้ยอาชีพรองเกมนี้เนี่ยมีมากมายเลยนะไม่ว่าจะเป็นอันนี้จะเป็นคนคุ้มกันนะครับก็คือเป็นคนคุ้มกันรถม้าแล้วก็จะเป็นนักล่าค่าหัวนะครับอันนี้จะเป็นนักสำรวจเป็นนักสำรวจแล้วก็มีนักดนตรีอันนี้เป็นมือปราบส่วนตรงส่วนนี้จะเป็นพ่อครัวแม่ครัวแล้วกันรวมไปถึงการตามล่าวัตถุดิบด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตกปลาเอ่ยอะไรก็ตามแต่เนาะส่วนตรงนี้เนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าคืออาชีพอะไรทั้งนี้ทั้งนั้นนะผมคิดว่าประเทศไทยน่าจะอัพเข้ามาหกอาชีพนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็น basic พื้นฐานเนาะอาชีพนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่าทางประเทศไทยเนี่ยจะอัพเข้ามาหรือเปล่าเนาะเพราะว่าก็ยังไม่มีข้อมูลเหมือนกันนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่เราจะไปดูนะครับว่าแต่ละอาชีพเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างเนี่ยผมก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยทาง Moonlight Blade Thailand เนี่ยครับได้มีการเปิด Pre-Regis แล้วนะครับก็คือการลงทะเบียนล่วงหน้านั่นเองครับซึ่งวิธีนั้นก็ง่ายมากเลยนะโอเคครับเพื่อนๆโดยวิธีการลงทะเบียนล่วงหน้าเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยนะครับเพียงแค่คลิกเข้าไปในลิงก์แล้วกันนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description แล้วกันนะครับว่าเป็นลิงก์อะไรเนาะหลังจากที่เราเข้ามาในลิงก์แล้วเนี่ยครับเราก็จะเจอกับหน้าเว็บประมาณนี้นะครับถ้าเกิดในมือถือก็มันก็คงไม่ทิ้งประมาณนี้มากเนาะถ้าเกิดใครเข้าในคอมก็จะเห็นแบบตัวหนังสือใหญ่ขนาดนี้นะครับก็จะค่อนข้างง่ายกว่านั่นเองนะโอเคทีนี้เนี่ยหลังจากที่เราเข้ามาแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะครับว่ามันจะมีการลงทะเบียนล่วงหน้าเนี่ยผ่าน Google Play แล้วก็ App Store App Store เนี่ยน่าจะรอเร็วๆนี้นะเร็วๆนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะนานนะครับน่าจะเปิดใน App Store ได้นะแต่ของ Google Play เนี่ยก็สามารถลงทะเบียนได้เลยนะครับก็เราก็กดคลิกเข้าไปเลยพอคลิกเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็กดลงทะเบียนล่วงหน้าเลยนะต้องบอกตรงนี้ก่อนนะครับว่าเราต้องล็อกอินก่อนนะครับล็อกอินผ่านตัว Google นะถ้าเกิดในกรณีที่เราเข้าของ Chrome นะครับแต่ถ้าหากใครนะครับที่ลงทะเบียนแบบนี้ในมือถือนะครับก็ไม่จำเป็นนะคุณกดลงใน Play Store ได้เลยนะครับกดลงทะเบียนล่วงหน้าได้เลยนะนี่ครับกดเข้าไปเลยตกลงแค่นี้เองครับเพียงเท่านี้เราก็ลงทะเบียนล่วงหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแต่อย่างที่บอกนะครับของ iOS เนี่ยก็คงจะต้องรออีกสักพักหนึ่งอะเนาะโดยของรางวัลที่เราจะได้รับหลังจากที่เราลงทะเบียนล่วงหน้าไปนะครับก็จะได้ทั้งหมดด้วยกันสี่อย่างครับอย่างแรกก็คือฉายาผู้บุกเบิกยุทธภพนั่นเองครับก็คือเราจะได้ฉายาเท่ๆไปใส่เลยนะแล้วก็ถัดมาครับจะเป็นตำราวีรชนระดับสองจำนวนห้าชิ้นครับก็สามารถอัพเลเวลของวีรชนของเราได้เลยนะแล้วก็เราจะได้เหรียญเงินจำนวน แปดหมื่น แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด นะครับเป็นเลขมงคลเลยทีเดียวนะและสุดท้ายครับผมว่าอันเนี้ยสุดยอดมากๆเลยแล้วเราจะได้ตั๋วครับเป็นตั๋วสีฟ้านะซึ่งใครไม่รู้นะครับว่าตั๋วสีฟ้าเนี่ยมีประโยชน์อย่างไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะเข้าไปในเกมให้ดูนะครับว่ามันมีประโยชน์อย่างไรบ้างเอาละครับสำหรับประโยชน์ของไอ้เจ้าตั๋วสีฟ้านะครับผมเชื่อว่าสายฟรีเนี่ยจะต้องชอบมากๆแน่ครับเพราะว่าเจ้าตั๋วสีฟ้าเนี่ยมันสามารถที่จะนำไปซื้อชุดแฟชั่นได้นั่นเองครับนี่นะเดี๋ยวผมจะซื้อให้ดูเนี่ยหลังจากที่เรากดเข้ามาในร้านค้าใช่ไหมแล้วก็มาที่หัวข้อที่สองนะครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าแฟชั่นในเกมเนี่ยมันจะใช้ทั้งหมดสองตั๋วนะครับมีตั๋วทองซึ่งเชื่อว่าน่าจะเป็นการเติมเงินจริงๆนะครับแล้วก็อีกตั๋วหนึ่งก็จะเป็นตั๋วฟ้านั่นเองครับซึ่งไอ้ตั๋วฟ้านี่แหละครับที่ทำให้เราซื้อชุดแฟชั่นได้นะนี่ไง เป็นไงครับซึ่งไอ้ตั๋วฟ้านี่ก็สามารถ drop ได้ภายในเกมนะครับอ่าไม่ใช่ drop สิเราจะได้จากการทำภารกิจทำ quest ประจำวันต่างๆนะครับซึ่งไอชุดที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับผมก็ทำการเก็บตั๋วฟ้าแล้วก็แลกซื้อมานั่นเองครับซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่โคตรเท่มากๆเลยนั่นเองครับสายฟรีเนี่ยห้ามพลาดนะครับอย่าลืมไปกดลงทะเบียนกันนะซึ่งไหนๆเกมจะเปิดใหม่ทั้งทีเนี่ยนะครับทาง Moonlight Blade เนี่ยก็ไม่ได้มีเพียงแค่การ register แบบปกติเท่านั้นนะครับทาง Moonlight Blade ครับยังได้มีการจัดกิจกรรมแจกของรางวัลอีกนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการ์ดจอนะครับ GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับซึ่งผมต้องบอกเลยครับตอนนี้ราคา สามศูนย์เจ็ดศูนย์ เนี่ยพุ่งทะยานมากๆเลยนะครับก็ถ้าเกิดได้จากกิจกรรมนี้ไปก็ถือว่าคุ้มเอามากๆเลยทีเดียวแล้วก็ไม่ใช่แค่การ์ดจอนะครับยังมี iPad Air iPad mini iPhone สิบสาม Pro Max แล้วก็ iPhone สิบสาม นะครับกติกาง่ายๆครับเพียงเราเนี่ยทำการกรอกเบอร์มือถือตรงนี้นะก็คือหลังจากที่เราลงทะเบียนเสร็จแล้วใช่ไหมผมแนะนำให้ทุกคนทำต่อกันเลยนะหลังจากที่เราทำการลงทะเบียนล่วงหน้าเสร็จแล้วนะให้เราเลื่อนลงมานะครับเราก็จะเจอกับตรงนี้นะให้เราทำการกรอกเบอร์มือถือเข้าไปครับแล้วก็กรอกอีเมลเข้าไปกดยอมรับนะหลังจากที่เรากดไอ้พวกนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะก็ให้เราทำการแชร์กิจกรรมนี้นะครับผ่านทางหน้า Facebook นั่นเองนะคือโดยปกติแล้วเนี่ยเวลากดครั้งแรกนะครับลงทะเบียนครั้งแรกเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะมีปุ่มที่ทำให้เราแชร์ได้เลยนะแต่เผอิญเผอิญผมน่าจะกดไปแล้วนะครับทีนี้ผมก็จะมาบอกนะครับบางคนมันก็อาจจะไม่ขึ้นนะเพราะตอนแรกผมก็ไม่ขึ้นเหมือนกันตอนกดยืนยันข้อมูลตรงนี้ไปนะครับวิธีการง่ายๆครับสำหรับการที่เราจะแชร์กิจกรรมนี้นะครับก็ให้เราเนี่ยทำการก๊อปลิงก์นะครับก๊อปลิงก์ตรงนี้เลยเห็นไหมก๊อปลิงก์ตรงนี้ก๊อปลิงก์เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ให้เราเนี่ยทำการมาโพสต์บริเวณหน้า Facebook ของเราเลยนั่นเองนะครับทีนี้นะครับเมื่อเราทำการโพสต์ใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราเนี่ยทำการพิมพ์อะไรก็ได้ครับบอกว่าเกมน่าเล่นก็ได้ครับเกมน่าเล่นคือพูดถึงความรู้สึกเกี่ยวกับไอ้เจ้าเกม Moonlight Blade นะครับทำให้คนอื่นเนี่ยอยากเล่นนะนะนี่ก็เป็นกิจกรรมนะครับพอเราใส่แล้วเนี่ยเกมน่าเล่นเนี่ยอะไรผมใส่เกมน่าเล่นเสร็จแล้วใช่ไหมก็ให้เราเนี่ยครับทำการใส่แฮชแท็กปิดไปนะครับก็คือเป็นแฮชแท็ก Moonlight Blade นะแล้วก็เปลี่ยนโพสต์เป็นสาธารณะแล้วเราก็กดโพสต์ไปเลยนั่นเองนะครับเพียงเท่านี้เนี่ยเราก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมในการชิงของรางวัลมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นการ์ดจอหรือว่าจะเป็น iPad iPhone อย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับโอเคครับหลังจากที่เราได้บอกกิจกรรมดีๆกันไปแล้วเนี่ยทีนี้เราจะมาดูนะครับว่าอาชีพรองแต่ละอันเนี่ยมันทำอะไรกันได้บ้างอะเนาะซึ่งผมต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าเกมเกมนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นนะครับว่าเราจะเป็นอาชีพนี้อาชีพเดียวคืออาชีพรองนี้อาชีพเดียวเท่านั้นนะนะมันไม่จำเป็นครับถ้าเกิดเรา สามารถเก็บเลเวลอาชีพรองอาชีพใดอาชีพหนึ่งเนี่ยได้ถึงกำหนดแล้วนะครับเราก็สามารถไปทำอาชีพอื่นได้ต่อ อย่างผมอาจจะมีเป้าหมายว่า ผมอยากจะเก็บเลเวลของอาชีพนี้ให้ถึง สิบแปด แล้วผมก็จะไปเล่นอาชีพอื่นนะครับแล้วทำไมผมต้องเก็บให้ถึง สิบแปดล่ะเพราะว่าอาชีพแต่ละอาชีพเนี่ยครับมันก็จะมีของรางวัลพิเศษมอบให้เรานั่นเองนะครับอย่างเช่นอาชีพทุกอาชีพนะครับเมื่อเราทำการเก็บถึงเลเวลสิบแปดแล้วเนี่ยครับแล้วก็ทำตามเงื่อนไขสำเร็จนะเราจะได้รับชุดแฟชั่นมาใช้ฟรีๆเลยนั่นเองครับสำหรับนักดนตรีก็จะเป็นชุดนี้ นี่คุณดูสิ แล้วก็ไม่ใช่เพียงแค่แฟชั่นชุดเท่านั้นนะโอ้โหคุณดูผมผมผมยังอันนี้อยู่เลยสวยเนี่ยโคตรสวยเลยเนาะโอเคไม่ใช่เพียงแค่แฟชั่นสำหรับเสื้อผ้านะนะยังมีอาวุธด้วยครับนี่เป็นแฟชั่นอาวุธนะอันนี้ต้องเก็บถึงเลเวลยี่สิบแปดนะแล้วเราก็จะได้แฟชั่นอาวุธมานะเป็นแฟชั่นอาวุธที่ติดอยู่ข้างหลังนั่นเองครับอันนี้เป็น pin นะ pin ติดอยู่ข้างหลังนะครับซึ่งทุกอาชีพทุกอาชีพรองต้องบอกแบบนี้ทุกอาชีพรองเขาก็จะมีเสื้อผ้าหน้าผมเป็นของตัวเองทีนี้เราลองมาดูอาชีพของอ่าพ่อครัวบ้าง นี่ครับเป็นพ่อครัวนะอันนี้ต้องเป็นพ่อครัวไม่ได้สิต้องเป็นแม่ครัวนะครับแล้วเฮ้ยแฟชั่นอาวุธพ่อครัวคืออะไรวะกระทะอ่ะเดี๋ยวดูดิ เป็นกระทะติดหลังครับโอ้โหว่าแล้วเชียวไหนลองไปดูอาชีพอื่นอ่าเอาเป็นอาชีพมือปราบมือปราบมือปราบชุดเป็นยังไงขอดูหน่อย อ่านี่ครับโอ้โหตามหนังจีนกำลังภายในเลยนะครับมือปราบเนี่ยก็จะใส่ชุดแบบนี้ทั้งนั้นเลยนะเป็นชุดสีแดงแล้วก็จะมีหมวกแบบนี้นะเป็นหมวกที่เป็นเอกลักษณ์มากอาวุธล่ะอาวุธเป็นยังไง เดี๋ยวขอดูอาวุธหน่อยอาวุธอาวุธก็จะเป็นอ๋ออันนี้ไม่ใช่เป็นเป็นแฟชั่นครับสำหรับเรียกว่าอะไรดีวะกุญแจมือสมัยก่อนเลย <laughs> กุญแจมือสมัยนี้มันจะอันเล็กๆใช่ไหมแต่ถ้าเกิดของคนจีนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะใครมีความรู้ก็บอกได้นะครับว่ามันคืออะไรเนี่ยแต่คือเหมือนกับเป็นที่พัฒนาการของคนสมัยก่อนนะนะหลุดยากมากอ่ะเราลองไปดูอาชีพอ่ารู้สึกจะเป็นนักสำรวจนะขอดูนักสำรวจนิดนึงนักสำรวจเป็นไง นักสำรวจก็จะเป็นโอ้เอ้ยชุดดูกระฉับกระเฉงครับชุดดูกระฉับกระเฉงเออดูสิดูสิ สวยดีนะ เดี๋ยวผมขอดูนี่หน่อยอาวุธนะอาวุธของนักสำรวจคืออะไร อ่าเป็นแฟชั่นอาวุธโอ้นี่ไงทุกคน มีโอ้โหเป็นดาบเหรอ เป็นดาบนะครับเฮ้ยดูดีพอใช้ได้เลยนะเนี่ย อืมคือเขาเรียกว่า mix and match แบบเรามีแฟชั่นเยอะเราสามารถ match ต่างสิ่งต่างๆเนี่ยให้มันรวมตัวออกมาได้ดูดีพอสมควรเลยนะเนี่ยเดี๋ยวผมขอดูนักล่าค่าหัวหน่อยอันนี้จะเป็นนักล่าค่าหัวนะครับ โอ้นักล่าค่าหัวได้อะไรเนี่ยเดี๋ยวขอดูชุดหน่อย ชุดโอ้โหเอาว่ะเป็นชุดคล้ายๆสายลับปะสายลับสมัยก่อนนะนะแบบในนิยายกำลังภายในในซีรีส์กำลังภายในก็จะใส่ชุดประมาณนี้นะเวลาเราทำอะไรแบบลับๆล่อๆนะก็จะปิดหน้าแล้วก็เป็นชุดสีดำนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการเคลื่อนไหวในตอนกลางคืนแล้วแฟชั่นอาวุธของอาชีพนี้ล่ะเป็นไง ไหนขอดูหน่อย อืมเป็นดาบคู่ข้างหลังนะครับก็ดูดีนะดูดีเออได้อยู่ได้อยู่ เอาล่ะเดี๋ยวอาชีพสุดท้ายที่ผมจะดูก็คืออาชีพคนคุ้มกันนั่นเองครับคนคุ้มกันรถม้านะครับได้อะไรล่ะขอดูหน่อยชุดชุดเป็นยังไง อ๋อชุดก็คือเป็นทหารเลย <laughs> ชุดเป็นทหารเลยแต่คือผมว่ามัน มันไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะอันนี้อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะความรู้สึกส่วนตัวของผมดูไม่ค่อยเท่แฮะเออแต่ถ้าเกิดใครชอบก็ไม่ว่ากันนะแต่โดยส่วนตัวแล้วผมว่ามันมันสู้อันอื่นไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยได้นะแต่เรามีไว้ก็ดีนะเอาไว้แบบว่าเข้าธีมเวลาเราทำอะไรเงี้ยเดี๋ยวขอดูอาวุธหน่อย อาวุธก็จะเป็นเอาว่าเป็นธงวิแต่คืออาวุธโคตรเท่เป็นธงแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าทวนป่ะเป็นทวนหรือง้าวนะครับโอ้โหเท่จะจัด อันนี้เท่เลย เท่เลยอ่ะเออใส่กับผู้ชายน่าจะเหมาะมากๆเลยอะนะโอเคดูแฟชั่นกันไปแล้วออกนอกทางกันไปนานครับเดี๋ยวนี้เรามาดูนักดนตรีกันนะครับว่าเธอทำอะไรได้บ้างนะครับต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่าทุกอาชีพเนี่ยเราสามารถที่จะกดเขาเรียกว่าเป็นปุ่มลัดเป็นคีย์ลัดนะครับแล้วก็ไปทำอาชีพนั้นๆได้เลยอย่างตรงนี้นะผมอาจจะยังอ่านไม่ออกนะแต่ถ้าเกิดมาเป็นภาษาไทยเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะเล่นง่ายกว่านี้มากๆนะครับอย่างอาชีพนักดนตรีก็ตามชื่อครับนักดนตรีก็ต้องเล่นดนตรีสินะนี่เห็นไหมมันก็จะมีดนตรีมาให้เราเล่นเนี่ยอ่ะเดี๋ยวจะเล่นให้ดูสักเพลงหนึ่งละกันนะครับไม่รู้ว่าติดลิขสิทธิ์ไหมอ่ะเดี๋ยวลองดู อ่านี่เป็นนักดนตรีนะครับ ปึ๊บ รอ มาแล้วมาแล้ว อ่าประมาณนี้ประมาณนี้เหมือนพวกเกมพวกเกมแบบเกมในมือถือนะเกมเกี่ยวกับเพลงนะดูดีดูดิ ใครใครชอบเกมมือถือแบบเกี่ยวกับเพลงก็น่าน่าจะถูกใจระบบนี้ น่าจะถูกใจนักดนตรีเป็นพิเศษ เห็นไหมมีการเก็บแต้มด้วยนะครับเห็นว่าน่ะข้าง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  โอเค ผมผมผมจะได้เท่าไหร่เดี๋ยวลองไปดู เอาว่ะ โอเคทุกคนผมเล่นเสร็จแล้วนะผมขอสคริปต์มานะครับเพราะว่ากลัวลิขสิทธิ์นะนะเออไม่รู้จะโดนหรือเปล่าก็เลยข้ามมาก่อนละกันนะครับโอเคหลังจากที่เราเล่นจบแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นไหมเราก็จะได้เลเวลนะครับได้เลเวลของนักดนตรีเพิ่มขึ้นมานะซึ่งมันก็จะมีเพลงผุดขึ้นมาให้เราเล่นเรื่อยๆนะเห็นปะเนี่ยเออแล้วก็กดแล้วก็จะได้ของรางวัลด้วยนะประมาณนี้ครับแล้วก็ทำตามเงื่อนไขแล้วก็ไปเรื่อยๆครับแล้วก็จะได้สิ่งต่างๆมานั่นเองนะครับไปต่อที่อาชีพมือปราบครับสำหรับอาชีพมือปราบเนี่ยครับก็ตามชื่อเลยครับมือปราบให้เราทำการกดไปที่ผมกดไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะเป็นภาษาจีนไม่รู้เหมือนกันอ่านว่าอะไรนะแต่กดเข้าไปที่เมนูแรกนะครับแล้วทางตัวเกมเนี่ยก็จะดึงเรานะครับดึงเราไปไปหา เอ็น พี ซี ที่ทำ quest quest นี้นะหรือที่เกี่ยวข้องกับ quest นี้นั่นเองครับหลังจากที่เรา warp มาถึงแล้วเนี่ยเราก็จะอยู่กับ เอ็น พี ซี ที่เกี่ยวข้องแล้วนั่นเองครับก็คือไอหมอนี่นะมือปราบให้เราคุยเลยแล้วที่เราคุยแล้วก็แน่นอนครับเราจะต้องหาเขาเรียกว่าหาคนเข้ามาอยู่ในปาร์ตี้ด้วยครับแต่ดูเหมือนว่าเซิร์ฟไต้หวันนะเขาจะไปกันไกลแล้วผมเพิ่งเลเวลห้าสิบหกเองนะครับก็ไม่น่าจะมีใครทำแล้วนะครับไม่รู้เหมือนกันนะแต่มันก็จะต้องมีคนครบก่อนนะครับแล้วเราแล้วเราก็ไปทำ quest ร่วมกันกับเพื่อนๆนะครับมันจะเหมือนกับลง dungeon นั่นแหละครับตรงนี้ไม่เข้าใจ อะไรก็สามารถกดไปได้เลยนะครับมันเข้าใจได้ไม่ยากเนาะก็รอเพื่อนแล้วก็ไปลง dungeon นั่นแหละอารมณ์ประมาณนั้นสำหรับมือปราบก็ประมาณนี้ฮะแล้วก็ยังมีเนี่ยเห็นไหมมีล่าค่าหัวคนไม่ใช่ล่าค่าหัวสิมือปราบเนี่ยก็เหมือนกับเป็นตำรวจนั่นแหละนะเราก็จะเห็นนะครับว่าอ๋อมันจะมีสิ่งต่างๆเนี่ยเห็นไหมมีโจรเหล่าโจรใช่ไหมเราก็ไปจับโจรอะไรประมาณนั้นนะครับถ้าเกิดจับได้ก็เราก็จะได้ของรางวัลไปตามนี้แต่เงื่อนไขของอาชีพนี้ของผมยังไม่ถึงแล้วก็ยังไม่ครบนะครับผมก็เลยไม่สามารถจับเหล่าโจรได้นั่นเองครับโอเคครับอาชีพถัดมาเนี่ยก็จะเป็นอาชีพนักสำรวจนั่นเองครับอาชีพนักสำรวจเนี่ยก็ให้เราทำการเข้ามาเหมือนอาชีพอื่นๆเลยครับถ้าเกิดเล่นเซิร์ฟไต้หวันนะตรงนี้ผมต้องบอกนะผมอ่านไม่ออกผมเลยต้องคลำเอานะอ่ะอย่างตรงเนี้ยผมลองกดเข้ามา นี่น่าจะเป็น quest ที่ให้เราทำได้แล้วก็กดเข้าไปครับพอเรากดเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็กดตรงนี้ครับเห็นไหมมันจะต้องใช้แค่คล้าย stamina ในเกมอื่นๆนะครับมันก็จะมี stamina ต่อวันเนี่ยก็มันอาจจะ cooldown เข้ามาหรือว่ามันจะเพิ่มมานะครับถ้าเกิดในกรณีที่มันยังไม่เต็มนะแต่มันก็จะมี limit ในการทำเจ้า quest อาชีพรองอยู่นั่นเองนะครับไม่ใช่ทำได้แบบวันเดียวแบบเลเวลตันเลยอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่ใช่ไหมมันก็เลยจะต้องมีจำกัดกันบ้างนะโอเคกดเลยหลังจากที่เรากดไปนะครับทางตัวเกมก็จะพาเราไปยังตำแหน่งของ quest ที่เรากำลังจะทำนั่นเองนะครับโอเคครับตอนนี้เราก็กำลังเดินทางมาตามที่ quest มันได้ระบุไว้นะครับอ่าหลังจากที่มาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็กดตรงนี้เลยนะครับสำรวจ มีอะไร มันมีอะไรอยู่ตรงนี้กันจึง เอ้ยเจอคนแล้วเราก็ได้ของด้วยไปจัดการมันเลย ฆ่ามัน เออเออ ulti ไปเลย นี่เป็นไงกด ultimate โอ้โหอย่างเท่ อือหือเท่จัด โอเคครับ ทำการฆ่าเรียบร้อยครับพอพอเราฆ่าเดี๋ยวอันนี้อันนี้คืออะไรวะเนี่ยโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวช่างมันก่อนพอเราทำการฆ่าเรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเสร็จ quest ครับเท่านี้เองครับเป็น quest ที่ผมค่อนข้างชอบนะครับเพราะว่ามันสำรวจเหมือนกันนะนะค่อนข้างแบบทำง่ายว่างั้นๆเถอะ <laughs> มันทำง่ายนะก็เลยชอบฮะเนี่ยเห็นไหมเราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี ของอาชีพนี้มานะครับอาชีพถัดมาครับจะเป็นอาชีพนักล่าค่าหัวนะครับนักล่าค่าหัวนี่ก็เป็นอาชีพที่ผมค่อนข้างชื่นชอบมากที่สุดเลยนะก็ให้เราทำการทำตาม quest มันไปครับนี่เห็นไหมกดเข้ามาเสร็จปุ๊บมันก็จะมีเหมือนกับใบประกาศจับอะครับคล้ายๆใบแบบว่าใบใบล่าค่าหัวทุกคนเวลาเข้าในโรงเตี๊ยมหรือเข้าไปในกิลด์นักผจญภัยอะมันก็จะมี quest ให้เราทำใช่ไหมก็ให้เราทำการเลือกเลยครับอ่าเราก็เลือก quest นี้ผมทำไปแล้ว quest หนึ่งเห็นปะ โอเคผมทำอีก quest หนึ่ง อ่าแล้วเราก็กดตรงนี้เลยครับ พอเรากดเสร็จปุ๊บเนี่ยทางตัวเกมก็เหมือนเดิมครับจะ auto ไปในในที่ที่ไอ้เจ้าพวกนี้มันอยู่นะครับแต่มันจะมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่พอทำให้เราว้าวได้บ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่ามันคืออะไรโอเคครับเมื่อทางตัวเกมเนี่ย warp เรามาถึงสถานที่แล้วเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่ามันจะมีสัญลักษณ์เกิดขึ้นบนหน้าจอก็คือถ้าเกิดเป็นในคอมพิวเตอร์จะเป็นตัว G นะแต่ถ้าเนี่ยเป็นมือถือก็น่าจะกดลงไปได้เลยแล้วลองกดดูอ่าพอกดเสร็จปุ๊บมันจะมีนกบินขึ้นไปโดนบนฟ้าครับอ่าก็ให้เราทำการเล็งนกไปครับแล้วก็ให้นกเนี่ยซูมเข้าไป เอ้ยเราเจอเป้าหมายแล้วโอเคพอเราเจอเป้าหมายนะครับนี่เป็นไงเราก็ทำการขี่ม้าไปไปฆ่ามันได้เลยนะครับไปเก็บค่าหัวมันมา let's go เว้ยนี่โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค คือระบบเนี้ยครับคล้ายๆ Bird Eye View อะนะ ก็เป็นอะไรที่เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆของเกมอะนะครับ ทีนี้ครับ พอเราถึงเสร็จปั๊บเนี่ย มันจะให้เรากดตัว G อีกรอบหนึ่ง เห็นไหม แล้วก็กดครับ อ่า แล้วก็ stealth ไป stealth ไปเสร็จปุ๊บ รอ cooldown เสร็จกดตัว E ครับ แทงข้างหลัง stealth mode นั่นเองครับ อ่า พอเราฆ่า ยังไม่ตาย โอ้โห หลบแบบดิจิตอล หลบ หลบทันไหม ไม่ได้ ผมกด auto เลยแล้วกัน เออ กด auto ไป นี่ แล้วก็ต่อ อืม เป็นไง หลบหลบ อืบ อือ อือหือ iframe หลบได้ อย่างเท่ หลบได้ อืออืออือตี มันมีอะไรบังบังบนหัวผมก็ไม่รู้นะไอเนี่ยน่าจะเป็นกิจกรรมของทางเซิร์ฟนะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งเข้ามาเล่นเนาะไม่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือกิจกรรมอะไร บวกกับอ่านไม่ออกด้วยต้องขออภัยนะฮะ โอเค ถ้าเกิดแบบคนที่ดูอยู่แล้วรำคาญในตรงนี้นะ ผมก็รำคาญเหมือนกัน <laughs> มันคืออะไรวะ เนี่ยไอ้ดอกบัวเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรนะ น่าจะเป็นกิจกรรม ตายยัง เรียบร้อย โอเคครับ เมื่อเราทำการฆ่าเสร็จเนี่ยเราก็จะได้แล้วนะครับ เรียบร้อยเราทำการเสร็จ quest ละ ประมาณนี้ครับสำหรับ quest ล่าค่าหัว อาชีพต่อมาครับจะเป็นอาชีพคุ้มกันนะครับ อาชีพคุ้มกันก็จะเป็นอาชีพคุ้มกันรถม้าครับ เราก็ทำการกดไปเลยนะเหมือนเดิมนะเข้าอันแรกแล้วทางตัวเกมก็เหมือนเดิมครับ พาเราไปเหมือนเดิมครับ auto ไปไม่ต้องเดินไปเองนะครับโอเคครับ หลังจากที่ทางตัวเกมนะครับทำการ warp เรามาณจุดแล้วนะครับ เราก็มาคุยกับเขาเหมือนเดิมนะครับ คุยผ่านภารกิจเนาะแต่การที่เราจะสามารถเล่น quest นี้ได้ก็เหมือนเดิมครับ มันจะต้องมีคนมาเล่นกับเราด้วยนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าผมรอคิวนานมากก็ยังไม่เคยเจอสักทีนะครับ แล้วก็เลยอาจจะยังไม่สามารถรีวิวให้เห็นได้นะครับ ว่ามันจะคุ้มกันรถยังไงก็คร่าวๆก็น่าจะเป็นมันมันน่าจะมีรถมานะครับ ก็ให้แล้วเนี่ยครับให้เราเดินตามรถไปนะครับ แล้วก็คุ้มกันพวก เอ็น พี ซี ของรถม้าจากแบบโจรที่อยู่ข้างทาง อารมณ์น่าจะประมาณนี้ครับเพื่อนๆต้องขออภัยด้วยนะที่ไม่ได้เปิดให้ดูนะครับโอเคครับอาชีพถัดมาก็จะเป็นอาชีพพ่อครัวนั่นเองครับสำหรับอาชีพพ่อครัวเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าผมยังไม่เคยเล่นจริงๆครับสำหรับใครที่รู้นะครับว่าอาชีพพ่อครัวทำอย่างไรเนี่ยก็สามารถมาเม้นบอกกันใต้คลิปได้นะครับว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงเพราะว่ามันเป็นภาษาจีนนะผมอ่านไม่ออกจริงๆนะแต่คร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับเราทำการกดอ่ากดอะไรประมาณเดี๋ยวตรงนี้มันมีใช่ไหมอ่าเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยเนี่ยครับแล้วก็อันนี้มันจะเป็น quest ให้เราไปหาปลารู้สึกจะเป็นปลาดุกหรือปลาไหลวะเนี่ยเออก็กดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีตำแหน่งให้เรานะครับ อย่างตรงเนี้ยอ่าตรงนี้ก็เดี๋ยวนะสักครู่หนึ่งผมกดให้ดูนี่นะครับก็จะเป็นปลาตรงนี้ยังตกไม่ได้แถวนี้ไม่มีที่ให้ตกปลาเราก็ย้ายที่ครับย้ายที่กดใน map นะครับเราก็จะเห็นนะครับว่ามันจะมีสถานที่หลากหลายเลยที่เราสามารถไปตกปลาได้นะครับแล้วก็อ่ะอย่างอย่างตรงนี้เนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีที่ให้เราไปตกปลานะครับเราก็ warp มาเลยครับ warp มาได้นะครับโดยการกดไปที่รูปรถเกวียนม้าเนี่ยเราจะทำการ fast travel ได้โอเคฮะพอเราเดินทางมาถึงแล้วเราก็มุ่งหน้าไปยังจุดตกปลาเลยนั่นเองครับไป เห็นไหมเดินถาเดินไม่ใช่เดินถาวร <laughs> เขาเรียกว่าเดินอัตโนมัติไปได้ครับกดคลิกแล้วก็เดินไปอัตโนมัติได้เลยนะโอเคครับพอเรามาถึงที่แล้วเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าเนี่ยเวลาเราไปใกล้สถานที่ที่มันตกปลาได้มันจะขึ้นตัวอักษรมาให้เรากดนะครับก็คือเป็นฟังก์ชันให้เรากดนั่นเองเราก็ทำการกดนะครับกดไปเลยกดตัว F ไปนะเนี่ยเห็นไหมทีเนี้ยมันก็จะมีให้เราใส่อุปกรณ์ก่อนนะครับว่าเราให้ใส่เหยื่อแล้วก็ใส่เบ็ดนะครับแต่ทีเนี้ยผมหาเบ็ดยังไม่เจอนะต้องก็ต้องขออภัยนะครับที่ยังไม่ได้ตกให้เห็นตอนนี้นะครับต้องขออภัยจริงๆนะโอเคออกไปก่อนทีนี้ครับพอเราได้วัตถุดิบมาครบแล้วเนี่ยก็มันจะมีฟังก์ชันเนี่ยครับเราก็วางเตาเลยครับตั้งเตาอ่าตั้งเตาเสร็จปุ๊บเราก็ทำการ นี่ครับเห็นไหมมันก็จะมีเราเราต้องไปหาสูตรอาหารมาก่อนนะแล้วก็กดสูตรอาหารแล้วก็ใส่วัตถุดิบตามสูตรไปแล้วก็สามารถปรุงอาหารได้แล้วนั่นเองครับอาชีพนี้ก็น่าจะประมาณนี้นั่นเองครับแต่ต้องขออภัยครับผมยังหาวัตถุดิบไม่เจอครับหาค่อนข้างยากมากครับเพราะเป็นภาษาจีนนะนะซึ่งผมก็อ่านจีนไม่ออกนะอย่างที่บอกใครเป็นผู้รู้สำหรับอาชีพทำอาหารเนี่ยสามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับอาชีพรองคร่าวๆทั้งหกอาชีพก็มีประมาณนี้ครับสำหรับใครที่เลือกอาชีพหลักได้แล้วนะครับว่าเป็นนักดาบกระบี่เป็นทวนเป็นอะไรก็ตามแต่หรือเป็นคนเล่นพิณคนถือร่มอะไรก็ตามแต่นะครับใครที่เลือกได้แล้วเนี่ยก็อย่าลืมมาทำอาชีพรองเหล่านี้กันนะครับเนื่องจากอย่างที่บอกครับว่ามันค่อนข้างคุ้มค่านะครับที่จะทำมาเราได้ชุดแฟชั่นด้วยนะครับอย่างถ้าเกิดใครเล่นตัวละครหญิงแล้วเราเล่นอาชีพนักดนตรีเนี่ยคุณดูสิมันเป็นอะไรที่สวยมากนะต้องบอกอย่างนี้ว่าสวยมากนะครับแล้วก็อันนี้คืออาชีพอะไรวะเนี่ย <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าคือแฟชั่นอาชีพชุดอะไร เออแต่น่าจะจะจะเป็นโจรเหรอไม่รู้ใช่โจรหรือเปล่า <laughs> ที่เอออาจจะเป็นโจรก็ได้นะเนี่ยตรงเนี้ยน่าจะเป็นโจรปะไม่รู้เหมือนกันถ้าเป็นโจรก็โป๊ะเชะเลยครับชุดนี่คือใช่เลยนะชุดนี่คือโจรชัดๆเลยเดี๋ยวขอดูอีกรอบหนึ่งอ่าเนี่ยโจรน่าจะเป็นโจรเนาะเดาเอานะเดาเอาครับโอเคครับเพื่อนๆสำหรับรีวิวระบบอาชีพรองคร่าวๆวันนี้เนี่ยก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับข้อมูลมันอาจจะยังไม่ครบถ้วนนะครับเพราะผมอ่ะเอาตามประสบการณ์ที่ผมเล่นเองจริงๆไม่ได้หาจากที่อื่นมาเลยนะครับก็ใครที่มีข้อมูลอยากจะเสริมหรืออยากเพิ่มเติมหรืออยากแนะนำกลุ่มไหนให้ผมได้เข้าไปสิงหรือไปอยู่ในกลุ่ม Facebook อ่ะก็สามารถแชร์กันมาได้นะครับว่าเอ้ยพี่ตรงนี้มีนะตรงนี้มีข้อมูลนะครับนู่นนี่นั่นแล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันด้วยนะครับทุกคนจะได้เวลาเกมเปิดมันจะได้ไม่งุนงงนะครับแล้วก็จะเล่นได้อย่างเขาเรียกว่ามีประสิทธิภาพแล้วก็ไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องเล่นหลายๆตัวละครนะครับเพื่อลองผิดลองถูกกันเนาะก็ประมาณนี้ละกันสุดท้ายนี้ครับผมขอฝากเอาไว้นะครับอย่าลืมไปลงทะเบียน pre-register กันนะครับเพราะว่าทาง Garena เนี่ยเขาแจกของเยอะจริงๆนะผมก็ไปลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็สิ่งที่อยากได้ตอนนี้ก็ไม่พ้นการ์ดจอครับอยากได้สามศูนย์เจ็ดศูนย์มากๆนะครับได้มาก็น่าจะเพิ่มประสิทธิภาพในการตัดต่อคลิปวิดีโอได้มากเลยทีเดียวนะก็คงมีประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ยังไงผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ